月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนาดิกเช่นกันนะคะ กับนิยายนอกกระแสเรื่องการเอาชีวิตรอดของตัวประกอบผู้สมควรตายเล่ม2นะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่นิยายรักหวานแบบแต่อย่างใด แต่มันเป็นนิยายที่พระเอกนายเอกเนี่ยเขารักกันเหมือนกาสลองกับสองปีบ ก่อนอื่นพระเอกนะคะเขาเป็นผีชื่อชือโหยซึ่งในเนื้อเรื่องหลักเลยคือในนิยายเป็นนายเอกแต่พอเจียงลั่วเข้าไปอยู่ในนิยาย ชือโหยก็เป็นพระเอกและเป็นทายาทสายตรงคนสุดท้ายของสกุลฉือและโดนเจียงลั่วเวอร์ชั่นเดิมฆ่านายเอกชื่อเจียงลั่วเข้าไปอยู่ในนิยายที่เป็นตัวประกอบคนนั้นแล้วก็ฆ่าชือโหย ชือโหยมาตามแก้แค้นเลยต้องเอาชีวิตรอดความสัมพันธ์รักกันไปหยุมหัวกันไปค่ะนิยายเรื่องนี้เรื่องย่อมีประมาณว่าเจียงลั่วทะลุมิติเข้ามาอยู่ในนิยายเรื่องผีร้ายมีหนำซ้ำยังเข้าไปอยู่ในร่างของตัวประกอบที่เป็นคนลงมือทำร้ายนายเอกของเรื่องอย่างชือโหยจนตายทางนี้ตามเนื้อเรื่องดั้งเดิมชือโหยจะได้รับความช่วยเหลือจากเฟิงหลี่พระเอกของเรื่องจนกระทั่งอีกฝ่ายกลับมาตามฆ่าเพื่อล้างแค้นเจียงลั่วในฐานะของผีร้ายโดยใช้สารพัดวิธีที่แสนจะอำมหิตดังนั้นแล้วเจียงลั่วจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อดิ้นรนเอาตัวรอดแม้กระทั่งกู่เรื่องราวรักแสนเศร้าเคล้าน้ำตาขึ้นมาเพื่อแลกคะแนนความสงสารในเมื่อคนตายไม่อาจพูดได้คนเป็นอย่างเขาก็ขอใช้โอกาสนี้รักษาชีวิตน้อยๆของตัวเองเอาไว้สักหน่อยก็แล้วกันเรียกว่านายเอกเรื่องนี้เขาก็หน้าด้านแล้วก็ใช้ทุกโอกาสจริงๆโกหกหน้าตายชนิดที่ว่าคนตายยังโกรธลุกขึ้นมาฆ่าก่อนกำหนดแต่ว่ามันจะมีความฟินตรงพระเอกของเราโรคจิตนี่แหละชอบอย่างแรงอ่ะเจียงลั่วบอกว่าชือโยชอบตัวเองมากก็เลยฆ่าตัวตายแล้วพระเอกและฆ่ากันตายแบบมันไม่ใช่คำอุปมาอุปไมยนะปกติเอาใจช่วยนายเอกแต่เรื่องนี้คือร้ายทั้งคู่ก็ศีลเสมอกันร้ายเหมือนกันนะคะพวกเราเนี่ยทนอ่านจนจบเล่ม2ไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟินเล่ม3กันเหตุผลคือเขาได้กินกันแล้วเนาะเล่มนั้นเนี่ยแต่กินกันแล้วพี่ก็ยังจะอยู่หัวกันอยู่ดีแล้วชุดดำที่อยู่หน้าปกนิยายเล่ม2คือพระเอกของเรานะคะความที่ว่าตระกูลฉือโยเนี่ยเป็นทายาทสายตรงและมีความสามารถเรื่องการชักนำการใช้หุ่นเชิดเก่งเรื่องกลยุทธ์และการวางแผนมาเล่ม2เนี่ยเขาก็ตามฆ่าเจียงลั่วอยู่ดีแต่ว่าประเด็นของตระกูลฉือโยนะก็ยังมีความน่าสงสัยอีกหลายอย่างเลยอาจจะไม่ใช่เจียงลั่วก็ได้ที่เป็นคนฆ่าพระเอกของเรานะคะซึ่งนิยายเรื่องนี้หลักๆจะเป็นเรื่องผีเนาะการปราบปีศาจการสอบแนววิชาพวกนี้แหละและจะมีตัวละครเข้ามาเพิ่มในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเจียงลั่วกับนิสิตคนอื่นต้องเก็บคะแนนนะคะแล้วก็ต้องผ่านด่านในหมู่บ้านเซินถูหมู่บ้านนี้มีโรคระบาดเกิดขึ้น คนตายเยอะมาก แต่ชาวบ้านก็ไม่ได้ย้ายออกจากหมู่บ้านเลย แต่แปลกตรงที่ว่าหากมีคนในหมู่บ้านคนไหนตาย ก็จะมีเด็กเกิดใหม่มาทุกครั้ง ดังนั้นจำนวนประชากรในหมู่บ้านก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เวลาตายก็จะเกิดขึ้นมาทดแทนใหม่ พวกของเจียงลั่วเข้ามาในหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านไม่รู้ว่าเจียงลั่วกับเพื่อนจะมาแอบสืบความลับของหมู่บ้าน ก็คิดว่าเป็นแค่นิสิตมาเที่ยว กระทั่งวันหนึ่ง หมู่บ้านจะมีการจัดพิธีบวงสรวง หัวหน้าหมู่บ้านบอกว่าให้นิสิตไปอยู่ด้านหลัง ซึ่งนิสิตที่เข้าแข่งขันนั้นมีอยู่ 21 คน คือต้องแข่งขันกันเป็นทีมอะแต่หมู่บ้านแห่งนี้ก็แปลก มาตั้งแต่ว่าพอตายปุ๊บจะมีเด็กเกิดปั๊บ ก่อนพิธีบวงสรวงจะมีเด็กคนหนึ่งชนเข้าจับเจียงลั่วตอนกลางวัน เธออยู่กับพ่อแม่ แต่พอตกค่ำน้องก็แยกตัวออกจากพ่อแม่ไปทางชายขอบของหมู่บ้าน เจียงลั่วกับเพื่อนก็เลยตามไปด้วย แล้วไปเห็นว่าน้องกำลังใช้มือขุดสุสาน แล้วเห็นเจียงลั่วน้องก็ไม่ได้ตกใจนะก็บอกว่าขุดหาพ่อแม่ เจียงลั่วเลยถามว่าแล้วคนที่อยู่ด้วยเมื่อกี้ไม่ใช่พ่อแม่หรือไง นางก็ไม่ตอบนะ แต่พอค่ำแล้วเธอก็เลิกขุดแล้วรีบกลับบ้าน เจียงลั่วกับเพื่อนก็เลยขุดสุสานต่อ เลยได้พบกับผู้หญิงและผู้ชายที่เพิ่งเสียใหม่ๆ หน้าตาเหมือนคนที่อยู่กับน้องเป๊ะๆ ปริศนาของหมู่บ้านนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ทีนี้มันจะมีชายคนหนึ่ง เดินออกมาแล้วก็เหวี่ยงดาบใส่ แต่ว่าพลาดค่ะ เลยล้มหัวกระแทกหิน ความจำเสื่อม แต่ว่าเพื่อนของเจียงลั่วเรียกคนนี้ว่าผีตายโหง เพราะเขาก็เป็นผีจริงๆค่ะ อันนี้ถ้าเขาได้ความทรงจำกลับมาก็ไม่รู้จะว่ายังไง ชื่อเดิมของผีตายโหงมีชื่อว่าเถิงปี้ เป็นผีคนเป็นที่มีอาวุธเป็นดาบใหญ่ ความสามารถมีเยอะมาก จากความจำเสื่อมได้กลายเป็นเพื่อนเจียงลั่วโดยไม่รู้ตัว ผีคนเป็นที่ว่าคือตายไปแล้วนะคะ แต่ไม่น่ามีความทรงจำและสามารถเคลื่อนย้ายเหมือนคนก็คือมีความทรงจำเป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แต่นอกจากเจียงลั่วก็มีเลี้ยวซีที่รู้จักว่าผีคนเป็นมีชื่อเรียกว่าเถิงปี้ คือไม่มีใครรู้ว่าสองคนนี้รู้จักกันนะคะ แต่ความลับนั้นทำให้เลี้ยวซือเองก็ไม่กล้าพูดมาก แต่เอาเป็นว่าสองคนนี้รู้จักกัน แต่ว่าเถิงปี้ที่เป็นผีคนเป็นเลยความจำเสื่อม แล้วเพื่อนของเจียงลั่วเขาเรียกผีเถิงปี้ว่าผีตายโหง เขาเลยได้ชื่อนี้มาใช้ ความลับในหมู่บ้านอีกหนึ่งคือ เด็กผู้หญิงในหมู่บ้านอยากจะแต่งกับเทวะ เฝ้ารอเวลาว่าจะได้ถวายตัว ดังนั้นจะมีเทพจริงหรือเปล่า ดังนั้นก็ต้องแบบพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ย แต่การสืบหาข่าวนั้นต้องมีการแต่งหญิงค่ะ เจียงลั่วเขาก็น่าสวยเหมือนผู้หญิงอยู่แล้ว จะเป็นชายแต่งหญิงก็ปะปนได้ไม่มีใครจับได้ เจียงลั่วแต่งเป็นสาว แต่เพื่อสืบความลับในศาลบรรพชนของหมู่บ้าน ระหว่างเข้าศาลบรรพชน เจียงลั่วถูกเลือกให้ไปอยู่กับผู้ดูแลน้ำว่าเซินกง ตรงข้ามแม่น้ำที่มีแต่น้ำไหลตลอดเวลา หากมีแต่น้ำเย็นก็คงจะดี แต่นี่ทั้งแม่น้ำมีแต่ผีพรายน้ำ พวกมันฉุดข้อเท้าเจียงลั่ว แต่กลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆกับหัวหน้าหมู่บ้าน และไม่สนใจเลยเหมือนคนตาย หัวหน้าหมู่บ้านต้องมัดเจียงลั่ว นอกจากนั้นยังต้องมัดตาด้วย นี่มันเป็นพิธีอะไร ในขณะที่หัวหน้าหมู่บ้านกำลังยุ่ง เจียงลั่วก็หนีได้ ส่วนเพื่อนของเจียงลั่วกับผีตายโหงอีกฝั่งก็กำลังยุ่งเหมือนกัน ความลับของหมู่บ้านแห่งนี้ คือมีเทวรูปต้องการเครื่องเซ่นสังเวยผีตายโหงนี่ ก็เป็นคนที่อยู่ข้างกายเทวรูป นั่นแปลว่าคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่คือตุ๊กตากระดาษที่เข้ามาแทนในคนในหมู่บ้าน เพราะว่าคนในหมู่บ้านปรารถนาที่จะมีชีวิตอมตะ เลยไหว้กราบไหว้บูชาเทพ เมื่อเทพบอกว่าให้ผูกคอตายไปกับโดดน้ำตาย ก็จะได้เป็นอมตะ เปลี่ยนกลับมาเป็นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่ว่าวิญญาณเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องเซ่นสังเวยให้กับเทวรูปพวกนั้น คนในหมู่บ้านเกินครึ่งก็ล้วนตายไปแล้ว และถูกแทนที่ด้วยตุ๊กตากระดาษ แล้วเด็กผู้หญิงที่ไปขุดสุสานนั้น ก็เป็นคนเดียวที่รู้ว่าที่นี่มันผิดปกติ น้องก็รู้ว่าคนที่อยู่กับน้องตอนนี้นั้นไม่ใช่พ่อแม่ เลยไปขุดสุสาน แต่เจียงลั่วรู้ว่าชีโหยสวมรอยเป็นเทพของหมู่บ้านนี้ อ่านมา 2-3 หน้าช่วงต้น เจียงลั่วก็เอาแต่ด่าชีโหยว่าไอชาติหมานะคะ นัทก็ไม่ได้พูดจาหยาบคายอะไรนะ เพราะว่าในหนังสือเขาเขียนแบบนี้จริงๆ โดยความที่ว่าตอนหนีตายออกมานั้น เพื่อนของเจียงลั่วโดนแมงป่องตัวผู้ต่อย ก็เลยต้องหาเลือดแมงป่องตัวเมียมาแก้พิษ ระหว่างที่เจียงลั่วกำลังหาแมงป่องตัวเมีย ในถ้ำมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังอาบเลือดของแมงป่องตัวเมีย อยู่นั้นก็คือชือโหยโดนเจียงลั่วด่าว่าชาติสุนัขอีกแล้ว เนี่ยก็ชอบด่าแต่คำนี้มาตั้งแต่อ่านต้นเลยนะ แต่ว่าเจียงลั่วก็ลอบฆ่าชือโยอีกครั้ง แต่โดนผู้ กระชากลงสระค่ะ มีการหยอกอีกนะว่า เอ๋ทำไมถึงได้มีเจ้าสาวหลงทางมา บรรยากาศตอนโดนชือโยลากลงน้ำก็ดูฟินดูนะคะ เสียแต่ว่าตอนนี้เจียงลั่วฟินไม่ออก เจอผีนิสัยวิปริตจับกดสระนะคะ เลือดแมงป่องหางพิษตัวเมีย มีสรรพคุณในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่จิตวิญญาณ และสามารถรักษาธาตุหยินได้ รูปลักษณ์ของชือโยปกติจะมีแต่หมอกควัน ตอนนี้ชือโยอาบเลือดแมงป่องหางพิษตัวเมีย และทำให้มีร่าง และมีกายหยาบให้เห็นได้ แต่คิดในแง่ดีนะคะ เจียงลั่วจะได้ลอบฆ่าชือโยได้ถนัดไง เจียงลัวเลยถามว่าเจ้าสาวลงทางที่ไหนนายดูไม่ออกหรือไงว่าฉันตั้งใจมาหานายมาหาหรือมาฆ่าพี่คะชื่อโยก็เลยถามว่ามาหาฉันเหรอใช่ฉันมาหานายฉันอยากรู้ว่าทำไมชื่อโยท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ทำไมต้องปลอมตัวมาเป็นเทพในหมู่บ้านเซินถูเล็กๆนี้ด้วยมาดูสักหน่อยเผื่อจะรู้วิธีที่ทำให้เทพองค์นี้ต้องหนีเหมือนหมาอันนี้ก็ปากแซบมากนะคะแต่ผัวเขาก็ปากแซบไม่แพ้กันว่าฉันว่าตอนนี้นิสิตเจียงเนี่ย ที่หนีหัวซุกหัวซุนเหมือนหมามากกว่าฉันอีกด้านหลังของชื่อโยมีรอยสักรูปปีศาจอยู่มันไม่รู้ว่าเป็นรอยสักอะไรแต่เดี๋ยวรอยสักนี้จะมีเฉลยในเล่ม3นะคะก็คือสะใจมากเลยคนในชุดแดงกับเถิงปี้ก็คือโดนซ้อมนะคะก็คือคนชุดแดงเนี่ยเขาซ้อมเถิงปี้แล้วพาไปหาชื่อโยเถิงปี้รับใช้ชื่อโยแต่ตอนนี้เถิงปี้ความจำเสื่อมเทวรูปที่หนีไปก็เป็นของชื่อโยคนในหมู่บ้านพยายามเอาผู้หญิงไปเส้นสังเวยให้กับเทวรูปแต่ชื่อโยกลับไปให้ลูกน้องตัวเองให้ฆ่าผู้หญิงเพื่อจะไม่ต้องไปสังเวยให้กับเทวรูปหากสังเวยเข้าไปเยอะๆมันก็จะมีชีวิตอีกชื่อโยเลยถามว่านายจะฆ่าเขาเหรอนายต้องระวังไม่อย่างนั้น เจียงลัวเขาจะแว้งกัดนายได้ทั้งเลี้ยวสื่อทั้งฮวาหลีนะคะทั้งผีตายโหงเนี่ยก็เป็นลูกน้องของชื่อโยทั้งหมดเจียงลัวปลอมตัวเป็นชื่อโยให้ฮวาหลีไปสู้กับเทวรูปเทวรูปเป็นเทพมารการต่อสู้จึงเริ่มขึ้นส่วนตัวเองก็สบายแล้วเจียงลัวเลียวซือเข้ามาหาชื่อโยแล้วว่าตัวเองอ่ะหาร่างใหม่ได้แล้วอยากจะได้ย่างเจียงลัวและหาร่างให้ชื่อโยได้ชื่อโยเลยบอกว่าจำนวน21คนนิสิตเนี่ยนายเลือกใครเป็นร่างก็ได้ยกเว้นเจียงลัวฮวาหลีจัดการเทวรูปได้แต่กระดูกหักหลายท่อนเจ็บสาหัสทีนี้เจียงลัวมาค่ะฮวาหลีจึงรู้ว่านี่ไม่ใช่ชื่อโยแต่เป็นเจียงลัวเสียรู้เต็มๆเทวรูปนี่ไล่ฆ่าเจียงลัวทั้งคืนเจียงลัวเลยหลอกให้วาหลีไปจัดการเทวรูปคือหลอกยืมมือคนอื่นให้ไปจัดการคู่แค้นตัวเองเจียงลัวลอบเอาหัวใจของเทวรูปมาแล้วลากวาหลีไปหาชื่อโยชื่อโยพ่อกำลังอาบน้ำแล้วลุกขึ้นมาจะเป็นผีนะคะแต่จะมีรูปร่างไม่มีร่างเนี่ยหุ่นพ่อก็แซ่บเหมือนเดิมแหละเจียงลัวโยนลูกน้องสภาพยับเยินให้ชูโยเลยบอกว่าฮวาหลีฉันเคยบอกแล้วว่าอย่าดูเบาอย่าดูถูกเจียงลัวเจียงลัวเอาฮวาหลีมาแลกกับผีตายโหงแม้ว่าผีตายโหงจะตายด้วยในเงื้อมมือของชือโยเจียงลัวไม่เสียใจหากว่าชือโยต้องเสียคนที่ทำงานให้ไปพร้อมกันสองคนคงไม่ดีนักประมาณว่า หากจะฆ่าผีตายโหง เจียงลั่วก็จะฆ่าคนของชือโหยวทิ้งเป็นการเอาคืน ก็คือแสบมากนะคะ ตอนนี้เจียงลั่วกำลังได้เปรียบ เพราะว่าร่างเทวรูปของชือโหยวต้องใช้ ชือโหยวต้องรีบไปเอาก่อนจะโดนดวงวิญญาณคนอื่นกินนะคะ ขนาดเขาจะฆ่ากันตายยังมีการกระซิบข้างหูเขาอีก อันนี้นี่นับเป็นความสยิวได้ไหมคะ เป็นเหตุการณ์ปกติเราคงจะระทวยถ้ามีคนมากระซิบข้างหูแบบนี้ แต่อีสองคนนี้ใครเผลอโดนฆ่าแน่นอน อันนี้ก็รักกันแบบใดในความสัมพันธ์นี้ แต่เจียงลั่วก่อนมาหาชือโหย เจียงลั่วไปปลอมตัวเป็นชือโหยวแล้วไปบอกพวกผีร้ายที่อยากเป็นทาสของชือโหยวว่าให้เฝ้าเทวรูปไว้ หากใครมาก็ให้มองเป็นศัตรู พอชือโหยวไปก็ต้องสู้กับผีพวกนี้ ลำบากลำบนมาก สาแก่ใจเจียงลั่ว นี่เอาคืนในเล่มหนึ่งใช่ไหมคะ ที่โดนชือโหยวฆ่าในฝันไป 18 ครั้ง นี่พอมีโอกาสก็เอาคืนทุกดอกเลย แต่สุดท้ายเถิงปี้ความจริงคือลูกน้องชือโหยว คนชุดแดงเข้าใจผิดคิดว่าเถิงปี้ทรยศชือโหยวเลยทรมาน เจียงลั่วก็เลยพยายามช่วย แต่ก็นะ เขาไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นลูกน้องของชือโหยว หากความจำกลับคืนมา ก็ไม่รู้ว่าจะฆ่าเจียงลั่วหรือกลับไปหาชือโหยวดี เจียงลั่วหลอกใช้ให้ชือโหยวไปหาเทวรูป และให้ผีรุมฆ่าชือโหยว แต่พ่อคนดวงแข็งกลับมาดึงขาเจียงลั่ว ทั้งๆที่มีผีเกาะเต็มไปหมดนี่แหละ ดูไปดูมามันก็ออกจะสยองหน่อยนึงนะคะ รอยสักรูปปีศาจด้านหลังชือโหยวเลื้อยขึ้นมาบนคอ แล้วพูดว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใด ชือโหยวยิ้มแล้วบอกว่าฉันอยากทำลายคำสาปล้างบางสกุลฉือ นัทเคยพูดเรื่องคำสาปที่ข้างหลังของชือโหยวนะคะ ว่ามีเพื่อให้ลูกหลานสายหลักไม่ฆ่าลูกสารสายรองนะ เจียงลั่วหนีไปได้ วิญญาณร้ายจะตามเจียงลั่ว แต่ชือโหยวไม่ให้แล้วบอกว่าเขาเป็นเหยื่อของฉัน เหยื่อตั้งแต่ตอนนี้เลยพ่อ รอดูผีคลั่งรักได้เลย ชือโหยวกลับที่พักเลยใช้ร่างของเทวรูปมัน แต่ใช้ไปได้สักพักกลับพบว่าหัวใจของเทวรูปหายไป คนเอาไปคือเจียงลั่ว เมื่อกลับมาในหมู่บ้านนะคะ เจียงลั่วจึงพบว่าที่นี่มีแต่คนที่เป็นกระดาษ มีคนเป็นไม่กี่คน เพราะว่าเจียงลั่วไปเผากระดาษคนเป็นที่ว่าในถ้ำใต้ดิน ผลปรากฏว่าหากคนในหมู่บ้าน จากคนในหมู่บ้านมี 300 กว่าคน จึงเหลือคนจริงๆอยู่แค่ 30 กว่าคน นอกจากชาวบ้านที่กลายเป็นคนกระดาษ ก็ยังมีผู้เข้าร่วมแข่งขัน 21 คน หนึ่งใน 21 คนมี 2 คนที่กลายเป็นคนกระดาษ หนึ่งในนั้นคือสกุลฉือ แต่ว่าการตายของญาติชือโหยวในงานครั้งนี้เกี่ยวข้องกับชือโหยวไหม เพราะว่าตอนที่ สิ่งที่ชือโหยต้องการคือล้างบางสกุลจิตทำลายคำสาปและทำให้วงศาสตร์พิสดารพินาศมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ชือโหยต้องการแต่เฟิงหลี่ตอนนี้กำลังนั่งตรวจข้อสอบของผู้เข้าแข่งขันและมีชือจงเยี่ยมาเป็นกรรมการด้วยกรณีนี้ทุกคนจำไว้นะคะชือจงเยี่ยเป็นตัวละครสำคัญทั้งในเล่ม2และเล่ม3เลยแต่คนมีคะแนนสูงสุดคือเจียงลั่วกับเลี้ยวสื่อทายาทตระกูลเลี่ยที่เป็นการสื่อแล้วเลี้ยวซือเป็นของคนของชือโหยเลี้ยวซืออยากจะได้ร่างของเจียงลั่วแต่ชือโหยไม่ให้ตอนนี้สองคนนี้ได้ที่หนึ่งนะคะที่หนึ่งมีสองคนไม่ได้เหตุผลที่เจียงลั่วให้กรรมการคือข้างกายเทวลูกมีผู้พิทักษ์อยู่สองคนนั่นคือผีคนเป็นและชายชุดแดงเลี้ยวซือไม่ชอบเจียงลั่วเลยพยายามหาเรื่องว่าผีคนเป็นเคยมาหาเจียงลั่วเรื่องใหญ่ขนาดนี้หากว่ารู้ไปถึงหูกรรมการคุมสอบคงไม่ดีและเป็นผลเสียของเจียงลั่วเองเจียงลั่วเลยถามว่านิสิตเลี้ยวอะไรคือผีคนเป็นหรอโทษทีสมัยก่อนนายรู้ว่าฉันทำตัวเละเทะไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือแต่ฉันก็ไม่เคยได้ยินคำว่าผีคนเป็นมาก่อนถ้าผีคนเป็นเคยมาหาฉันกับเพื่อนจริงทำไมนิสิตเลี้ยวไม่เคยบอกฉันเลยล่ะฉันเสียดายนะที่ไม่ได้เห็นผีคนเป็นเสียก่อนเนี่ยหาเรื่องเขาเขาดันหาเรื่องกลับได้ผีคนเป็นมาหาเจียงลั่วจริงแต่เจียงลั่วไม่รู้แล้วเลี้ยวซือจัวเจิ้งหวี่กรรมการก็เลยมองเลี้ยวซือด้วยความระแวงประมาณว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันจะเป็นไส้ศึกหรือเปล่าใช่ค่ะนางเป็นไส้ศึกของชิวโหยกัดเจียงลั่วแต่โดนเจียงลั่วกัดตอบทำให้คนอื่นระแวงเลี้ยวซือนะคะก็อยู่ดีไม่ว่าดีเลี้ยวซืออ้างว่าอาจเพราะว่าตอนกลางคืนมันมืดก็เลยมองไม่เห็นแต่เจียงลั่วว่าไม่สิฉันเชื่อคำวินิจฉัยของตระกูลการซือนิสิตเลี้ยวตอนผีนั้นมาหาฉันกับเพื่อนพวกเราอยู่กันสองคนจริงเหรอแล้วคนอื่นล่ะพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอแล้วฉันจะดูออกไหมว่าใครคือผีคนเป็นแต่เป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะดูไม่ออกหรอกนะฉันดูไม่ออกแล้วคนอื่นจะดูออกหรือไงนอกจากนั้นเจียงลั่วว่าที่ผมไม่ได้เขียนในกระดาษคำตอบมีเรื่องการเผาคนกระดาษในถ้ำและยังมีสัตว์ที่เต็มไปด้วยเลือดของแมงป่องหางพิษตัวเมียด้วยเลียวซืออึ้งว่าเจียงลั่วกล้าพูดถึงนายท่านอย่างชื้อโยของตัวเองได้ยังไงและมันจะมีประเด็นที่ว่าเกี่ยวข้องกับไข่มุกหยวนเทียนไข่มุกหยวนเทียนจากนิยายเวอร์ชั่นเดิมคือจิตวิญญาณเสียหายแตกสลายราวกับคนไร้หน้าไร้แขนไข่มุกหยวนเทียนสร้างมาจากจิตวิญญาณของชือโหยแล้วภายในมหาวิทยาลัยชือโหยก็เข้าไม่ได้จริงๆแต่ชือโหยสามารถใช้สัตว์เป็นหุ่นเชิดได้แล้วเวลาเจียงลั่วเดินไปไหนมาไหนก็จะมีพวกนี้คอยดูมันก็เหมือนกล้องวงจรปิดเลยเสียแต่น่ารำคาญไปหน่อยเจียงลั่วเลยด่าชือโหยว่าไอ้โรคจิตชอบถ้ำมองหลังจากจบเรื่องที่หมู่บ้านแล้วเจียงลั่วก็มาเที่ยวกับเพื่อนที่บ้านพักส่วนตัวเพื่อนก็รวยมากแหละแต่ในกลุ่มเพื่อนมันจะมีคนหนึ่งที่แอบชอบเจียงลั่วด้วยเช่นกันพอเจียงลั่วออกจากกลุ่มเพื่อนกลับมาห้องชีโยก็ว่าค่ะว่าวางแผนลืมคนรักเก่าไปมีรักครั้งใหม่เร็วจังนะชีโยก็รู้ได้ว่าคุมในกลุ่มเพื่อนของเจียงลั่ว มีคนมาแอบชอบและหมายตาเจียงลั่วอยู่นั่นเพราะเจียงลั่วหน้าตาดีคือสวยมากเลยแหละแต่เจียงลั่วเขาก็มีลูกเล่นค่ะในกำไลยินหยางที่เจียงลั่วสวมมันก็จะมี สัตว์อสูรเขาเรียกว่าอะไรนะคะสัตว์ที่แบบเขาเรียกว่า พวกนักสัตว์ทั้ง12อะไรอ่ะมันมีพวกงูพวกกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีงูยามะเสงนะคะพุ่งออกมามันจะโจมตีศัตรูให้เจียงลั่วแต่ชื่อโยหนีไวค่ะมันก็กลับเข้ามาในกำไลยินหยางได้ชื่อโยนางตามมาด้วยช่วงที่เจียงลั่วอยู่ในโรงเจียงลั่วก็พยายามหนีพวกพรายน้ำและเจียงลั่วเขาก็เอามือลูบคลำศพในโลงศพลูบไปลูบมาจนพบว่าศพนี้น่าจะเป็นผู้ชายสูงใหญ่ก็คือลูบขนาดไหนก็ยังไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยลูบจนโดนศพจับกดถึงได้รู้ว่าศพที่เจียงลั่วลูบเป็นชื่อโยชื่อโยเลยบอกว่าถึงคราวที่ฉันจะได้ลูบนายแล้วดูสิว่าหัวใจของฉันซ่อนอยู่ตรงไหนหัวใจที่ว่าคือหัวใจของเทวรูปที่เจียงลั่วขโมยมาค่ะแล้วนางก็หยอกตรงเอวเขาแรงด้วยนะรู้ว่าเขาเกรงก็จับอยู่นั่นแหละจับวนอยู่นั่นแหละตกลงหาหัวใจหรือมาลวนลามเขาคะหน้าไม่อายกันจริงๆและเจียงลั่วก็เลยหนีออกมาได้แล้วติดยันไม่ได้ลงด้วยตัวของเจียงลั่วมี12นักสัตว์เจียงลั่วใช้พยัก ยามขานนะคะชนลงตกลงไปในแม่น้ำคือดูเหมือนจะสะใจมากเลยนะด้านนอกไม่มีพรายน้ำและผีเจ้าสาวตกลงจะปราบผีทั้งเล่มเลยไหมคะมีสองคนนี้อยู่ด้วยกันนิสัยก็ทานกันเจียงลั่วก็นิสัยสวยมากนะคะก็คือหน้าสวยมากแต่สำหรับชื่อโยแล้วเจียงลั่วมีความสวยที่เป็นพิษไม่ระวังก็โดนแว้งกัดแต่พี่ไม่เคยเข็ดเลยจริงๆคนดวงสวยไม่ได้มีแค่เฉพาะเจียงลั่วเพื่อนของเจียงลั่วก็โชคดีเหมือนกันได้เข้าไปอยู่ในเกี้ยวกับผีเจ้าสาวเกือบโดนนางฆ่าตายไปอีกนอกจากนั้นเล่มนี้เขายังมีเมืองผีมียมทูตด้วยชื่อโยมาเมืองผีเจียงลั่วก็มาด้วยชื่อโยต้องการสัตว์อสูรและเพื่อมาเอาหัวใจเจียงลั่วยังสนุกกับการฆ่าชื่อโยแต่ที่น่ากลัวคือหัวใจในหัวของเจียงลั่วนั้นชั่วช้าพอๆกับชื่อโยเลยเจียงลั่วในใจคิดว่าการฆ่าผีอย่างชื่อโยมันก็สนุกแต่ทำไมไม่ทำให้ผีร้ายกลายเป็นหมา กองแทบเท้าล่ะทำให้เขากลายเป็นอย่างที่เจียงลั่วสร้างเรื่องมาว่าชื่อโยชอบเจียงลั่วคลั่งรักเจียงลั่วการทำให้ชื่อโยคลั่งรักอ่อนวอนขอให้เจียงลั่วเป็นฝ่ายลุกบนเตียงแต่นัดว่าใครจะลุกใครรับใครก็ยังไม่แน่หรอกไม่ต้องมั่นใจขนาดนี้ก็ได้นะคะเจียงลั่วชื่อโยน่ะชอบเจียงลั่วที่โรคจิตแบบนี้แหละสมกับเป็นผีเน่ากับโลงผุพอดีเลยคือไม่เหมือนจะฆ่ากันแล้วนะคะมันเหมือนคู่รักโรคจิตคู่หนึ่งเลยผัดกันลุกผัดกันรับผลัดกันฆ่ากันตายในความฝันแต่ว่ามันจะมีประเด็นตรงนี้ตรงที่ว่าคนฆ่าชื่อโยอาจจะไม่ใช่เจียงลั่วแต่เป็นคนสกุลชื่ออีกคนพอรู้ว่าเจียงลั่วที่เป็นแฟนของชื่อโยในข่าวลือเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันประกาศว่าจะตามล่าคนที่ฆ่าชื่อโยมาตระกูลชื่อ คนนั้นก็คือหน้าซีดไปเลย แต่เลียวซือตอนนี้เข้าใจว่าชือโยกับเจียงลั่วเป็นคนรักกันก็รู้สึกผิด และโดนชือโยเล่นงานเพราะไปหมายตาเจียงลั่วในนิยายเวอร์ชั่นเดิม เฟิงหลี่เป็นพระเอก เป็นสุดยอดในวงการศาสตร์วิชาพิสดาร มีอำนาจหนุนหลังมากมาย แล้วคิดดูว่าทำไมชือโยในเวอร์ชันเดิมทำไมกลายเป็นฝ่ายลับ แล้วเฟิงหลี่เป็นพระเอกได้ ดูพฤติกรรมแล้วไม่น่าใช่ ตอนนี้ชือโยเปลี่ยนวิธีทรมานทำให้เจียงลั่วโกรธ จากที่ไล่ฆ่าก็กลายเป็นว่าโดนลวนลามบนเตียงค่ะ แน่นอนว่าได้ผล และโดนเจียงลั่วโมโหด่าชือโยว่าชาติสุนัข คือต้องเอาคืนแหละ และเจียงลั่วก็เอาคืนชือโยโดยการจูบค่ะ จูบผู้นี่แหละ แล้วก็ตัดจบแบบนิยายไทย แล้วก็ละครไทยเลยเนาะ แต่ขำตรงที่ว่าเจียงลั่วเข้าร่วมรายการทีวี แล้วจะมีโหวตลูกน้องของชือโยก็เข้าใจผิดคิดว่าเจียงลั่วเป็นแฟนของชือโยเลยช่วยกันโหวตคะแนนให้เจียงลั่วจากตอนแรกที่ไล่ฆ่า จากนั้นจึงผันตัวกลายมาเป็นติ่งแบบนี้ ยังไงนะคะก็จะมีฉากเด็ดในเล่ม 3 ก็จะมี NC แบบคมๆฟินๆเนาะในเล่ม 3 ยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัดได้ ตามวิธีที่นัดแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.